บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่แปดเดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง แตกต่างกันได้ในพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมกาลาเทียบทที่สาม ข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบเก้า นะครับ พระธรรมกาลาเทียบทที่สาม ข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบเก้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ก่อนที่ความเชื่อมานั้น เราถูกธรรมบัญญัติกักตัวไว้ ถูกกั้นเขตไว้จนความเชื่อจะปรากฏ เพราะฉะนั้นธรรมบัญญัติจึงควบคุมเราไว้จนพระคริสต์เสด็จมา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อ แต่บัดนี้ความเชื่อนั้นได้มาแล้ว เราจึงไม่ได้อยู่ใต้บังคับของผู้ควบคุมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่า ท่านทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าร่วมในพระเยซูคริสต์โดยความเชื่อ เพราะเหตุว่า คนที่รับบัพติศมาเข้าร่วมในพระคริสต์แล้ว ก็จะสวมชีวิตพระคริสต์ จะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไทย จะไม่เป็นชายหรือหญิง เพราะว่าท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโดยพระเยซูคริสต์ และถ้าท่านเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม คือเป็นผู้รับมรดกตามพระสัญญา คุณผู้ฟังครับนักวิเคราะห์ธุรกิจที่ชื่อฟรานซิส อีแวนส์ เคยทำการศึกษาพนักงานขายประกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน เพื่อจะค้นหาสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ น่าประหลาดใจนะครับที่ความสามารถไม่ใช่ปัจจัยที่สำคัญ แต่อีแวนส์ ได้พบว่าลูกค้ามีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าจากพนักงานขายที่มีความคิดเห็นทางการเมือง มีการศึกษาและแม้แต่ความสูงที่เหมือนกัน นักวิชาการเรียกสิ่งนี้ว่า โฮโมฟิลี คือแนวโน้มของการชอบคนที่มีความคล้ายคลึงกับเรา คุณผู้ฟังครับ แนวโน้มที่ชอบคน ที่คล้ายคลึงกับเรานี้เกิดขึ้นในด้านอื่นๆของชีวิตด้วย คือการที่เรามักจะแต่งงานและคบเพื่อนที่คล้ายกับเรา นะครับโดยธรรมชาตินั้นแนวโน้มเช่นนี้อาจเป็นอันตรายได้หากไม่มีการควบคุม เพราะเมื่อเราเลือกเฉพาะคนที่เป็นเหมือนกับเรา สังคมอาจจะเกิดความแตกแยกในความคิดเห็นด้านเชื้อชาติการเมืองและเศรษฐกิจ คุณผู้ฟังครับ ในช่วงศตวรรษแรกนะครับชาวยิวอยู่เฉพาะกับชาวยิวเท่านั้น และชาวกรีกก็อยู่กันเฉพาะกับชาวกรีกเท่านั้นนะครับคนรวยและคนจนจะไม่ปะปนกัน แต่ในพระธรรมโรมบทที่สิบหกข้อที่หนึ่งถึงข้อสิบหก เปาโลได้พูดถึงคริสตจักรในกรุงโรม โดยรวมเอาปริสคาและอักวิลลาซึ่งเป็นชาวยิว เอเปเนทัสซึ่งเป็นชาวกรีก เฟบี ซึ่งเป็นผู้สงเคราะห์คนหลายคน จึงน่าจะเป็นผู้ที่มีฐานะ และ ฟิโลโลกัส ชื่อที่ใช้ทั่วไปสำหรับทาส คุณผู้ฟังครับ ผู้คนที่มีความแตกต่างกันเหล่านี้ ได้มาอยู่รวมกันเพราะใคร คำตอบก็คือเพราะพระเยซูคริสต์ซึ่งในพระองค์นั้นจะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไทย นะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราต้องการใช้ชีวิตต้องการทำงานและไปคริสตจักรกับคนที่เหมือนกับเรา แต่ในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงผลักดันให้เราทำมากกว่านั้นนะครับ ในโลกที่ผู้คนแตกแยกกันไปตามเส้นแบ่งหลายๆอย่าง พระองค์ทรงทำให้เราเป็นคนที่แตกต่างแต่ไม่แตกแยก โดยรวมเป็นหนึ่งเดียวกันในฐานะครอบครัวของพระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจะเป็นฝ่ายเข้าถึงผู้คนที่แตกต่างจากคุณได้อย่างไร และ สัปดาห์นี้คุณจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อเป็นสะพานเชื่อมการ แบ่งแยกทางเชื้อชาติหรือฐานะทางเศรษฐกิจ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์ที่ทรงกระทำการเพื่อนำโลกที่แตกแยกนี้ให้รวมเป็น หนึ่งเดียวกัน ขอบพระคุณพระเจ้าอธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พันธกิจมานาประจำวันขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานมานาสัญจรและงานคนรักพระคำเพื่อกระชับความสัมพันธ์และเสริมสร้างชีวิตเพื่อการรับใช้ให้เกิดผลภายในงานท่านจะได้พบกับคำพยานชีวิตกิจกรรมร่วมสนุกโครงการพันธกิจต่างๆและมาสตาร์ซีและร่วมรับพระพรจากคำแบ่งปันโดยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์ผู้ก่อตั้งพันธกิจมานาประจำวันประเทศไทยรายละเอียดของสถานที่จัดงานมีดังต่อไปนี้งานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรสัมพันธ์บ้านแพะอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันพฤหัสที่สิบเจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาส่วนงานคนรักพระคำมีสองวันวันแรกจัดที่คริสตจักรแม่มิ่งอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่วันศุกร์ที่สิบแปดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาและวันที่สองจัดที่คริสตจักรเน็กซัสเชียงใหม่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันเสาร์ที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีท่านที่สนใจเข้าร่วมงานขอเชิญลงทะเบียนหรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนและรับของที่ระลึกติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ สอง แล้วพบกันนะครับในงานมานาสัญจรและงานคนรักพระคำ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ กลับมาพบกันใหม่กับรายการในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
มีบางสิ่งที่เราอาจไม่เหมือนความแตกต่างที่ตรงข้ามกัน เปลี่ยนเอาคำว่าเธอและฉันมารวมเป็นคำว่าเรา พระเยซูผูกพันให้เรารักร่วมทางเดินเป็นพี่น้องกัน เพื่อจะนำแผ่นดินสวรรค์ไปถึงผู้คนมากมายต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกันอย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้ห่างห่า ง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์ผูกพันให้เรารักให้อภัยซึ่งกันและกัน โลกจะกลายเป็นดังสวรรค์ เมื่อเรารวมเป็นหนึ่งเดียวต่างกันแค่ไหน แต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหน แต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไม่แยกกัน อย่าให้ขวากน้ำทำเราแยกทางถ้าใครผิดพลั้งช่วยกันตักเตือนเสริมสร้างทำใจฟังกันและกัน ต่างกันแค่ไหนแต่ไปด้วยกันจับมือเอาไว้ไม่ให้เหินห่าง ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน ขอพระองค์เป็นศูนย์กลางต่างกันแค่ไหนไม่แตกแยกกัน